Do your master's bidding.
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละคร 4 ดาวตัวหนึ่งที่เพิ่งผ่านไปในตู้ที่แล้วนะครับ ปกติเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ค่อยปั้นตัว 4 ดาวใหม่หรอกถ้ามันไม่ได้เก่งจริงอะไรเงี้ยนะ อย่างโทมะซายุซาระอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ปั้นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมสนใจนะครับ แล้วผมก็ลองปั้นดู ปรากฏว่าได้ผลดีกว่าที่คิดไว้อีกนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำ Yun Jin นะให้ทุกคนรู้จักกันแล้วก็อาจจะเป็นคลิปแบบแชร์วิธีปั้นนะครับ ว่าผมปั้นยังไงแล้วมันเอาไปใช้กับตี้ไหนได้บ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคเรามาดูตัวละครกันก่อนนะครับ key หลักของ Yun Jin เนี่ยก็จะอยู่ที่ Elemental Burst อันนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำ damage Geo damage นะซึ่งไม่เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เลยนะ เวลาเราตีธรรมดาใส่ศัตรูเนี่ย จะมีโบนัส damage เพิ่มเข้าไปตาม defense ปัจจุบันของ Yun Jin นะครับ ซึ่งวิธีคิดเนี่ยมันคิดเหมือน skill E ของ shenhe เป๊ะเลย คือมันคิดตามจำนวนครั้งในการทำ damage คือเนี่ยถ้าเกิดการตี 1 ครั้งโดนศัตรูหลายตัวเนี่ยมันก็จะนับหลายครั้งด้วยนะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ต่างกับของ shenhe ก็คือจำนวนครั้งมันเยอะกว่าเยอะเลย คืออย่าง shenhe เนี่ย7ครั้ง 9 ครั้ง แล้วต้องเป็นธาตุน้ำแข็งด้วยนะ ถูกไหม และของ shenhe เนี่ยมัน buff อย่างอื่นได้ มัน buff skill elemental ได้ มัน buff ได้ทุกอย่างขอให้เป็นธาตุน้ำแข็ง แต่ของ Yun Jin เนี่ยจำนวนครั้งเยอะกว่า แล้วก็เงื่อนไขคือ ต้องเป็นการโจมตีธรรมดาเท่านั้น แล้วก็วิธีบวกก็คือเหมือนกัน คือมันจะเอาตัวเลขตัวเนี้ยไอ้61%ของ defense เราเนี่ย เป็นตัวเลขบวกเข้าไปหลังจากไอการโจมตีมันคูณกับ talent พรสวรรค์ใช่ไหม แล้วก็ค่อยเอาไปคูณพวก damage ธาตุ damage crit อะไรต่างๆ ต่อทำให้มันแรงกว่าที่คิดพอสมควรเลยนะกับอันนี้นะ อันนี้คือเด่นที่สุดแล้ว แล้วก็อย่างอื่นไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ อย่าง skill E เนี่ยสำหรับผมคือเป็น skill เก็บธาตุเก็บเกจเก็บพลังงานเฉยๆนะก็คือเหมือนอารมณ์แบบเป่ยโถอะอารมณ์เป่ยโถกดปุ๊บก็ทำ damage ปุ่มเข้าไปเป็นแบบ damage ธาตุหินแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> เอาจริงก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบจังหวะที่แบบกดปุ๊บจังหวะที่โดนตีมันก็จะแบบโอเคแบบสะท้อนแรงต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ buff ของไอ Elemental Burst เนี่ยมันจะแรงขึ้นไปอีกตามจำนวนธาตุในปาร์ตี้เรา คือไอ passive เนี่ยดูเพลินๆเหมือนเขาอยากให้เราเล่นแบบตี้หลายธาตุอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันต่างกันมากไหมมันก็ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้น คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จัดตี้ให้มันได้สั่นพ้อง อาจจะได้โบนัสตรงนี้น้อยหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้นอกจากอันนี้เนี่ยมันยังมีกลุ่มดาวอีก คือผมเนี่ยโชคดีมากผมได้มากลุ่มดาว 3 ซึ่งเป็นอะไรที่แบบอยู่ในช่วง peak ๆพอดีนะ ก็คือ อ่ะกลุ่มดาว1ไม่เท่าไหร่คือแค่ cooldown ของ skill E ลดลงไม่ค่อยมีอะไรนะ กลุ่มดาว2อันนี้ peak เลยนะ ใครที่มี Yun Jin แบบกลุ่มดาว1อยู่แล้ว แล้วก็มีตัวที่ใช้ Yun Jin ไปเล่นด้วยได้ในปาร์ตี้เนี่ย พิจารณาเลือกปลด2ได้เลยนะจากกิจกรรมนะครับ ก็คือระหว่างกด burst เนี่ย normal attack damage ของเพื่อนในตี้จะเพิ่มขึ้นอีก 15%อีก 12 วินาทีนะก็คือเหมือน buff ซ้อน buff เข้าไปอีกนะ มันเลยแบบแรงขึ้นไปอีกนะ แล้วก็แน่นอนไอ C3 เนี่ยก็ดี เพราะว่ามันไปเพิ่มอันเนี้ย talent อันเนี้ยพรสวรรค์อันเนี้ยซึ่งมันเพิ่มตัวเลขการเพิ่ม damage ตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มดาว 3กำลังดีนะถ้าไม่ 6 ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะทีนี้ผมปั้นยังไง ก็คอนเซปต์หลักเนี่ยมันบวก damage ให้เพื่อนตาม def และหน้าที่ของ Yun Jin เนี่ยคือแค่ออกมากด burst แล้วก็ออกไป แล้วก็กด E เพื่อให้ได้พลังงาน burst รอบหน้าแค่นั้นเอง แล้วก็ burst ปั๊มเพื่อนไป เพราะฉะนั้นเราแค่ทำให้ defense สูงสุดก็พอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ energy recharge นะครับ อย่างผมตอนนี้ก็ใช้หอก Favonius Lance ซึ่งคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ ของ Yun Jin นะครับ เพราะว่ามันเป็นหอก4ดาวอันเดียวใช่ไหม The Cat ไม่นับนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อันนี้นะ เป็นหอก4ดาวที่บวก Energy Recharge ที่ใช้ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ออกมายืนสนามด้วยซ้ำนะครับ ส่วน Artifact เนี่ย Yun Jin มีเซตประจำอยู่แล้วนะก็คือเซต Husk of Opulent Dreams อันนี้นะครับ เพราะว่ายิ่งเรา defense เยอะเท่าไหร่ เรายิ่ง buff การตีธรรมดาของเพื่อนแรงเท่านั้นนะครับ และไอ skill เนี่ยมันคิดตาม defense ปัจจุบันนะครับตรงนี้นะ แปลว่าถ้าเกิดเอา Yun Jin เก็บไปแบบอยู่เบื้องหลังอะแล้วผลของ artifact เนี่ยมันติดขึ้นมา ก็คือ 2 ชิ้น defense บวก30%ใช่ไหม และไอ4ชิ้นเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดเราอยู่เบื้องหลังแล้วเราได้ stack อันเนี้ยเต็ม4 stack อะเราได้ defense อีก 24%เท่ากับว่า defense แบบเยอะมากอะไรเงี้ย มันก็เป็นเซตที่บวก defense ถามว่าต้องจำเป็นไหมว่าต้องใช้เซตนี้ 4 ไม่จำเป็นนะคือ ด้วยความที่มันเป็นตัว Yun Jin เนี่ยเป็นตัว support เนี่ยยัดอะไรก็ได้ยัดไปเลยนะ มันจะมี artifact 4ดาวเซตหนึ่งที่มันบวก defense อ่ะผมไม่แน่ใจว่าผมมีไหมผมเพิ่งย่อย 4 ดาวหมดไป ผมไม่มีพอดีเลยนะ มันมี artifact เซต4ดาวที่บวก defense นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพกัน มันมาจากดันเดียวกันนี่แหละ เซตนี้ครับ Defender's Will นะครับ เราสามารถใช้เซตนี้ 2 ชิ้น แล้วก็ใช้เซตนี้ 2 ชิ้นได้ มัน drop จากดันเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างง่ายนะ Defense บวก 30%แบบ2เซตไปเลยนะ เพียงแค่ว่าอันนึงมันสุดที่สีม่วง stat มันเลยจะไม่ตันแค่นั้นเอง โอเค ก็จะเห็นว่าแบบปั้นง่ายนะ ค่อนข้างปั้นง่ายนะ คือใช้ Artifact 5 ดาวก็ได้ ใช้ Artifact 4 ดาวก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ แล้วก็ผมจะให้ดูก่อนนะว่า เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะมีคลิปที่ผมเอาไป test damage ให้ดูนะ แต่ผมจะให้ดูก่อนว่า Artifact ที่ใส่เนี่ยในตอน test เนี่ยเป็นเซตนี้นะครับ ซึ่งยังอัพไม่เต็มนะครับ ยังอัพไม่เต็มนะดอกไม้บวก12นะครับ เน้น defense กับ crit rate เพราะว่าใส่เฟเวเนียนะ แล้วก็หัวเนี่ยผมใส่หัว defense ไปเลยนะแล้วก็เน้น Energy Recharge ก็พออะไรอย่างเงี้ยนะบวก14นะไม่ได้บวกเต็มนะยังไม่มีแบบยังไม่มีประสบการณ์ Artifact อันนี้ก็บวก14เหมือนกันนะ Energy Recharge นะอันนี้ผมไม่ได้คัดเยอะผมเห็นบวก Defense ก็เอามายัดเลยนะ แล้วก็อันนี้ นาฬิกาเนี่ย นาฬิกาเนี่ยตอนแรกนะผมใส่บวก Defense แล้วผมพบว่า burst มันรีไม่ทันคือมันรีไม่ทันเลยอ่ะมันไม่ทันใจเลยอ่ะ ผมก็เลยเปลี่ยน นาฬิกาเป็น Energy Recharge ที่มี def ห้อยแทน ก็ยอมลด def มาหน่อยเพื่อ burst ให้ได้ถี่ขึ้นนะซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นที่ผมปั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ตัวละครตัวนี้น้ำ Yun Jin นะครับเดี๋ยวไปดูตอน test กันเลยนะฮะ โอเคมา test กันนะครับผมเราจะ ทำการเอาตี้นี้ก่อนนะ test เป็น damage ธนู Yoimiya นะแล้วก็จะเปลี่ยน Yun Jin เป็นคาซึฮะแล้วก็ test อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้น เก็บเกจก่อน ขอเก็บอนุธาตุสักครู่ โอเค เปิดโล่ เบนเนต Yun Jin มาดูกัน damage ดอกสุดท้ายนะ 69,000 ทีนึง เมื่อกี้ไม่ติดคิ โอเคก็ 69,000นะแล้วก็ damage ดอกกลางๆเนี่ยประมาณ 47,000 อะไรเงี้ยนะอันนี้คือจาก buff Yun Jin นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคาซึฮะแล้วเดี๋ยวจะทำเหมือนเดิมอีกรอบให้ดูแบบเป็นการ test แบบง่ายดาย ทีนี้ต้องบอกว่าการเปลี่ยนเป็นคาซึฮะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะหายไปคือสั่นพ้องดินนะครับก็อย่างเมื่อกี้ตี้ Yoimiya Yun Jin จงหลีเบนเน็ตเนี่ยมันเก่งตรงที่ว่ามันจะได้ไอสั่นพ้องธาตุหินด้วย damage เพิ่ม 15% นะครับเปิดโล่อยู่นะแต่ว่าตี้คาซึฮะเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วมันสั่นพ้องหินไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอาแบบเบนเน็ตออกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็นความแตกต่างระหว่างปาร์ตี้ไปนะ โอเคเราจะทำการ เก็บใหม่นะครับ โอเคปั๊บ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะโล่มีอยู่ ปั๊บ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  67,000โอ้ แรงอยู่นะแรงอยู่นะแต่ว่าจะเห็นว่า Yun Jin ตัวเลขเยอะกว่านิดนิดหน่อยนะเพราะว่า buff สั่นพ้องดินนะครับ แต่แค่นี้เนี่ยผมว่าก็แบบ Amazing มากแล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคาซึฮะเนี่ยผมตั้งใจเปลี่ยน artifact เป็นเซต EM ล้วนเลยนะ Elemental Mastery 948 แล้วก็ผมใช้ดาบประจำตัวนะ คือแบบขี้โกงมากนะ อันนี้เป็นแบบอารมณ์แบบตัวงบเยอะอะถูกไหม แล้วก็ตัวเลขสุดท้ายที่ได้ออกมาเนี่ย น้อยกว่า Yun Jin อีกด้วยซ้ำนะ ถึงจะแบบน้อยกว่าเพราะสันพ้องหินแล้วก็น้อยกว่านิดเดียวก็ตามนะ เท่ากับว่าสรุปผลการทดลองเนี่ยก็คือ Yun Jin เนี่ยสามารถแทนที่คาซึฮะในตี้ Yoimiya ได้เลยนะครับ และต้องบอกว่า Yun Jin ของผมเนี่ย ก็ไม่ใช่ Yun Jin ที่ปั้นเต็มด้วยซ้ำนะครับ อย่างที่ให้ทุกคนดู artifact ไปแล้วนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากเนี่ยเวลก็ยังไม่เต็มหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มเติมเล็กน้อยจากการ test เมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็นแค่คร่าวๆนะ เอาจริง damage hit สุดท้ายเนี่ย มันก็เอามาคำนวณไม่ได้แบบบอกว่า เฮ้ยโอเค Yun Jin buff แรงกว่า มันไม่ได้แบบตีความออกมาอย่างนั้นนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเอา damage 5 hit อะมาบวกกันด้วยซ้ำแล้วอาจจะคิดเป็น DPS เฉลี่ยอะไรเงี้ย ซึ่งคาซึฮะเนี่ยมันก็จะได้เปรียบอาจจะฮิตที่มันแรงๆเนี่ยคาซึฮะมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะแรงขึ้น แต่อย่าง Yun Jin เนี่ยด้วยความที่ Yun Jin มัน buff เป็นตัว flat defense ของ Yun Jin บวกเข้าไปเนี่ย ตัวของ hit Yoimiya ที่เป็นฮิตเล็ก ๆ ที่แบบเป็นธนู 2 ดอกติดกันอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่อาจจะแรงกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแบบผลลัพธ์ final แต่อย่างใด แต่แค่จะให้ดูว่าอย่าง Yun Jin ที่แบบปั้นไม่ได้เยอะเลยปั้นแบบ ก็กลางๆอะนะกลางๆ แต่ว่า artifact ก็ยังไม่ได้เต็มนะครับ กับคาซึฮะที่แบบสาย EM เต็มทุกสิ่งนะครับ สามารถทำ buff Yoimiya ออกมาได้แบบใกล้เคียงกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็สำหรับผมผมค่อนข้างประทับใจนะอันนี้ผมบอกก่อนค่อนข้างประทับใจเพราะว่ามันทำให้ผมเอา Yoimiya เอ้ยไม่ใช่เอาคาซึฮะเนี่ยไปเล่นกับอีกตี้หนึ่งได้สมมติผมจะลงอบิสอะนะผมเอาคาซึฮะไปเล่นกับอีกตี้ได้เลยนะเพราะตี้เนี่ยแรงพออยู่นะด้วยแบบ Yoimiya ที่แบบ triple buff อะไรแบบนี้นะ ทีนี้ถามว่าเล่นกับใครได้อีกไหมนอกจาก Yoimiya เพราะว่าเอาจริงน้องโยยเนี่ยก็ไม่ใช่ตัว 5 ดาวที่ฮิตเท่าไหร่ ตั้งแต่รีวิว ID มาเนี่ยผมว่าน้อยเลยแหละ มี ID น้อยเลยที่เปิด Yoimiya นะ ฮันแน่พวกคุณพลาดของดีไปแล้วล่ะ แต่ก็นั่นแหละนะครับมาดูกันว่าเล่นเล่นกับตัวไหนได้อีกนะครับ คือเอาจริงมันก็ <laughs> ต้องบอกว่าก็แอบน้อยนะ ตัวที่ตีธรรมดาส่วนใหญ่คือแบบ ไม่มีเลยนะจะมีอย่างยูล่านะยูล่าเนี่ยพอได้นะ เพราะยูล่าก็ฟาดธรรมดาบ่อยอยู่ระหว่างอะไรระหว่าง burst ระหว่างกด E อะไรเงี้ยยูล่าตีธรรมดาบ่อยนะเราสามารถจัด ยูล่า แล้วก็ตัวน้ำแข็งหนึ่งแล้วก็ตัวสายฟ้าหนึ่งแล้วก็ Yun Jin อะไรแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็อ่ะหาก่อนนะ ว่าเล่นกับอะไรได้อีก แค่นี้ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ คือแต่ต้องบอกอย่างนี้คือ Yun Jin เนี่ยด้วยความที่มัน buff normal attack เนี่ยมันทำให้ในอนาคตอะถ้ามีตัว DPS เข้ามาไม่ว่าตัวไหนก็ตามแล้วมันตีธรรมดาแรงๆหน่อยอะ Yun Jin ก็สามารถ buff ได้หมดแล้วก็เป็นตัวที่แบบผมคิดว่าอนาคตมันก็ มีสิทธิ์ที่จะเก่งอะนะ ถ้าเกลียเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันนับเป็น normal attack หรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะนับเป็น elemental skill นะ ก็อันนี้ก็น่าลองเหมือนกันน่าลองเหมือนกันว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ เอาจริงถ้าเล่นอายากะตีธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ ก็เอางี้คือ Yun Jin เนี่ยถ้าจะให้มันแบบเข้ากันได้100%แบบเก่งๆเลยอ่ะผมคิดว่านั่นแหละคือ Yoimiya เนี่ยที่สุดละ Yoimiya แทบจะเป็นตัว DPS ตัวเดียวที่อัด damage จากการ normal attack แบบล้วนๆอ่ะ รองลงมาก็ยูล่านะครับ ส่วน DPS ตัวที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีแบบโดดตีบ้างชาร์จตีบ้าง สลับกันไปนะมันก็เลยทำให้ใช้ buff ของ Yun Jin ได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเป็น ID ที่แบบตัวยังไม่เยอะอะ ID ใหม่ๆหน่อยแล้วเปิดตู้ที่แล้วอาจจะเปิดเซียวหรืออะไรต่างๆ แล้วได้ Yun Jin มาเนี่ย ก็เป็นตัวที่แบบยัด Artifact Defense เข้าไป แล้วก็เอาไปใช้พังๆก่อน แบบก็ buff เวลาเราตีธรรมดาอัดมอนแบบเหวี่ยงดาบ แบบอารมณ์แบบ Traveler เหวี่ยงดาบ แล้วก็ Yun Jin buff ไปอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็ค่อนข้าง universal อยู่ แล้วก็ยัดไปแล้วก็ในอนาคตได้ตัวเก่งกว่ามาก็ทิ้งได้เลยนะ เอาจริงเนี่ยถ้าจากใจก็คือถ้าไม่มี Yoimiya ก็ไม่ต้องปั้นก็ได้นะ <laughs> แต่ก็คลิปนี้ก็ถือว่าแบบแชร์กันว่าเฮ้ยตัวนี้มันเก่งกว่าที่คิดนะเนี่ยแบบลองปั้นมาดู ก็ค่อนข้างแบบประทับใจนะครับ โอเค ก็จบแล้วกับสิ่งที่อยากจะพูดในคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครมีไอเดียหรือคิดเห็นยังไงกับ Yun Jin มีแบบแนวทางการเล่นเพิ่มเติมเทคนิคเพิ่มเติมต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นกันนะครับ ถ้าอันไหนผมยังไม่รู้เนี่ยผมจะได้เอาไปลองด้วยนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย